กล่าวสวัสดีนะเจ้านี่นักล่าเกมของเรายังอยู่กันกับ AE CASINO นะครับผมนะกับการพกทุนมา 500 บาทมา ตาแรกให้เขา เปิดกันไปก่อนเลยนะครับกินกันไปก่อนเลยนะจ๊ะช่วงนี้พวกน้องๆใน AE CASINO เขาก็จะ
Banker 3 แต้ม Player 5 แต้ม Player ชนะ
แต่งตัวแบบนี้นะครับแหมแซนตี้คอร์สนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะซานต้าใช่ไหมนี่เป็นผู้หญิงก็เป็นแซนตี้อ่ะมารอบนี้เป็นรอบของเราแล้วนะ
เริ่มการวางเดิมพัน
จ๊ะ
ใกล้จะชนะแล้วค่ะ
ตาแรก
อีกนิดนึง
เฮ้ยมันต้องเป็นสีแดงแน่นอนนะครับเหมาะแก่สีเสื้อน้องเขานะจ๊ะอ่ะมาขอต้อนรับสู่ channel นักล่าเกมนะครับ channel ที่จะพาคุณไปล่าเงินรางวัลจากเกมคาสิโนต่างๆนะครับผมนะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปการล่าเกมของพวกเราทุกวันนะจ๊ะ รุ่นไพ่ เปิดมายังไงฝั่งเรา โอ้โห
Banker 9 แต้ม Player 6 แต้ม Banker ชนะ
6-3 เรียบร้อย9 แต้มบวกมาแล้วนะครับสำหรับไม้แรก ยังไม่หยุดแน่นอน
เริ่มการวางเดิมพัน
ไม้ต่อไป นะครับ
ท่านสามารถตรวจดูตารางสถิติได้นะคะ
ไม้นี้ต้องเน้นเป็นพิเศษใส่ไข่ใส่ใจ สักหน่อย มา เอ้ยนี่แล้วกัน นะเปลี่ยนใจก่อนหมดเวลา
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
นะ สีน้ำเงินของเราไป200 บาทนะครับ ทุน เล็กๆน้อยๆมายังไง โอ้โห
Banker 8 แต้ม Player 9 แต้ม Player ชนะ
เรียบร้อยของเรา9แต้มอีกแล้วนะครับผมนะ หากสนใจอยากล่าเกมมา add มาเลยนะครับ @88union นะจ๊ะ
เริ่มการวางเดิมพัน
มา
ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ
รอบ นี้ เอ้ย ไปเลยหมดตัวเลยนะครับผมนะทุนไม่ต้องเอามาเยอะแยะมากมาย นะครับ ก็มาดูกัน ยังไง
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
อึ๊บ แม่ โอ้โหสายอกด้วยปะทอ เปิดมายังไง เราหนึ่ง เขาก็เขาสาม โอ้โห6แต้ม มาว่ะ
Banker 1 แต้ม Player 6 แต้ม Player ชนะ
เรียบร้อยครับผม3 ไม้ แม่บวกแบบสวยๆเลยนะจ๊ะ สุดยอดสุดยอดนะครับเอาเป็นว่าฝากไว้หน่อยแล้วกัน ที่อยากจะร่วมล่าเกมแล้วก็ add มาเลย @88union ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปการล่าเกมครั้งต่อไปของพวกเราด้วยนะครับ